สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผม ไป พาไปดูอะไรเท่ๆ ทีมป้องกัน พี วี พี ครับ โบะ ชนะติดต่อกันแบบว่าบอทเราเล่นให้นะครับ สี่รอบ สี่รอบนะฮะได้แต้มมาแบบสี่รอบเลยนะครับส่วนรอบที่ห้านี้ เพื่อนตีเฉยๆแล้วอันนี้เราไม่ไม่ได้แต้มนะครับ มาดูสี่รอบตรงนี้ เริ่มจากก๊อตนี่นะฮะ มาเรื่อยๆเลย สี่คนตรงนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูแต่ละคนนะฮะพาไปดูแต่ละคนว่าแพ้ผมได้ยังไงเออ มันทำไมก๊อตขนาดนี้ ดูจากทีมแรกก่อนนะดูจากทีมแรกก่อน ดูพี่ก๊อตก่อนนะครับ เขาใส่เกียร์ประมาณนี้เลยนะฮะ อ่ารองเท้าจะบางนิดนึงอันนี้จะบางนิดนึง มีตัวบินด้วยนะมีตัวบินด้วย เป็นอลิสบินนะครับ อ่ะลุยครับ ทีมผม ไม่ได้ใส่กันบิน ไม่ได้ใส่กันบินเลยนะครับ ไม่มีตัวกันบินเพราะว่าผมเอาตัวกันบินออกแล้วผมเล่นกบบินครับ ผมเล่นกบบินแทนแล้วเพื่อนๆสังเกตตัวบินเขานะครับตาย เห็นไหม ตัวบินตัวกลางครับ บินมาแล้วฮะ ดูนะครับ ตาย ผมไม่มีกันบินนะ ตายวะอลิสตัวนี้ตายวะ ตาย <laughs> อลิสบินตายครับ เออ นะตัวนี้ตัวนี้ตายปะ ตายเออเป็นไง <laughs> เพราะว่าที่ที่แบบตัวบินเขาตายนะครับแบบว่าหลอยป้อมเราไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ย ใส่ ลูเดียสเข้ามาแทนกันบินครับลูเดียสมันมีแบบ damage สะท้อน damage ออกไปนะครับ มันเลยแบบว่าโดนชิ่งโดนข้างบนด้วยนะ เออ ลูเดียสแทนกันบินได้นะครับผม แต่ damage อาจจะไม่แรงสู้ตัวกันบินหรอกแต่ถ้าโดนสะท้อนก็ก็ยุบบ้างอะไรอย่างนี้นะ อ่ะดูดู ทีมผมก็ดันแบบดันแบบหน้าตั้งเลยนะครับจะจบป้อมเขาแล้วนะฮะ เอ็นแล้วเนี่ยจะจบแล้วฮะ ตีป้อมเลยลูก เรียบร้อย ชนะไป อันนี้คือทีมป้องกันนะครับ ชนะได้นะครับ มา เขาจะมาหล่อยป้อมเราขนาดแท้เลย การบินเราไม่ได้ใส่นะครับเมื่อกี้นะดูทีมป้องกันของผมนะ ไม่มีกันบิน ไม่มีเลย ใส่ตัวบินไปแทนนะครับ ตัวบินเราไปหลอยป้อมบ้าง นี่ไง สะท้อน damage ครับ จาก skill สอง ดอกไม้ไฟสุดพิเศษนะครับ สะท้อนความเสียหายทักษะที่ได้รับนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ เด้งเลย ตัวกับตัวบินเขาตายเลยนะฮะ <laughs> เท่ดี เท่ดี ไปดูทีมที่สองที่เราชนะบ้างนะครับ ดูสิ ทีมนี้ จะไหวไหม ทีมเราแบบ หนาแน่นนะ หนาแน่นอยู่ครับ หนาแน่นสูสีแล้วครับ สูสีกันละ เออ จะเป็นไง เฮ้ย ได้อยู่นะ ตัวบินเราบินมาเต็มเลยครับ นี่เขากะจะสอยเราไหมเนี่ย แพ้ทางกันนะครับ ถ้าเอาหมากลุกมาสอยกบอย่างนี้แพ้ทางเลย แพ้ทางคนนี้ต้องเอาผีจีน เอาผีจีนมาสอยกบถึงจะชนะนะฮะ เขาเอาเลือกตัวกันบินมาผิดอย่างนี้ เล่นตัวบินก็เฟี้ยวอยู่นะ <laughs> นี่ทีมนี้ทีมที่สอง ที่เราชนะเขามาเมื่อกี้นะครับ เกียร์เขาก็ดีอยู่นะฮะ อันเนี้ยเกียร์ดีอยู่นะ แต่การบินไปหากบมานะลูก อ่า ทีมนี้ ต่อไป ทีมตั้งรับ เราชนะมาครับ คุณเจเจนี่มาแพ้เราแบบไหนอ่ะ เดี๋ยวดูทีมเขาหน่อย เอ้ย มีเกียร์แปดดาวนะ แจ๋วอยู่นะ อ่ะ ไปดูครับ คุณเจเจ มาแพ้เราได้อย่างไร มีตัวบินมาแล้ว ตัวบินมาแล้ว หม้อบินมาแล้ว หม้อลอยมาแล้วครับผม หม้อจะตายเปล่า หม้อ หม้อจะถึกทนทานไว้หม้อ โดนพายุเราบอดเราพายุพัดนะครับผม เขาพัดกลับเลยครับ หม้อเขาจะล่วงว่าวะ เราไม่มีกันบินนะฮะ หม้อเขามีอยู่สองตัวนะครับ จิกป้อมเราอยู่ แต่พื้นดิน พื้นดินเราไปแล้วครับ หลุดเดียวไปแล้วครับ พื้นดินเราโคตรหนาแน่นเลยนะครับผม หม้อหาย หม้อหายไปแล้วนะ โดนสะท้อนหม้อหายไปแล้วครับ หม้อสองตัวเมื่อกี้หายไปแล้วนะฮะ แล้วพื้นดินเราเป็นไง เนี่ยกะจะหลอยป้อมเราหลอยไม่ได้หรอกเพราะเราใส่ลูเดียสมาแทนนะครับผม เออ เออเพื่อนๆคนไหนมีลูเดียสนะเอามาแทนตัวกันบินได้เลยนะ เฟี้ยวดีเฟี้ยวดีครับผม และทีมสุดท้ายทีมสุดท้าย อันนี้คนไทยนะครับ คนไทยคนไทย มาแพ้เราได้ไงวะเนี่ยมีไมกี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูหน่อยนะฮะ เขาไม่เอากันบินลงมาครับโอ้เอาพื้นดินมารัวๆเลยครับผม ดูซิกบบินเราบินมาแล้วกบบินเราจะจิกป้อมเขาได้หรือเปล่านะฮะ ลุยลุยลูกลุยลุย กบบินบินไป ค่อยๆบินไปลูก เออพื้นดินเรายื้อไว้นะครับ พื้นดินเราเอาเรื่องแล้วครับพื้นดินเราดันแล้วฮะ เอาละฮะ แทงแทง กบบินจิกกบบินจิกป้อมแล้วครับ เออไม่ใส่กันบินมา เจอพี่อาร์ตเอากบบินไปจิกป้อมเลยนะครับผม สูสีนะทีมนี้สูสีกับผมมากเลย สูสีจัดเลยครับผม สูสีดูดี เอาละครับพื้นดินเราจะแพ้เอาหรือว่าเนี่ย แต่กองทัพกลางอากาศของผมมาเป็นพวนเลยครับ เสร็จโจ ไม่มีกันบินเสร็จโจ แพ้เพราะไม่ใส่กันบินนะไม่งั้นสูสีกว่านี้ อ่ะ ก็สนุกสนานไปนะครับวันนี้ ทีมป้องกันเราแบบว่าชนะรวดสี่ตาเลยนะ สุดยอดเลย ไปดูเกียร์ดูตัว ทีมป้องกันของผมหน่อยละกันนะครับผม อ่ะกดตรงนี้ก็ได้ทีมป้องกันนะครับ ตัวแรกครับ ใส่เกียร์แบบต้านร้อยนะครับวันนี้ผมเล่นต้านร้อยเลย ต้าน skill หนึ่งร้อยเลยอันนี้ร้อยสามสิบเอ็ดเลยนะครับไปนี้เลยนะครับผม บากิต้านร้อยเหมือนกัน ต้านต้าน skill ร้อยหนึ่งอ่า ต่อไปเอลซ่าครับ ต้านหนึ่งร้อยถ้วนเลยครับผมต้าน skill หนึ่งร้อยถ้วนครับ รีมูรุครับ ต้าน skill ร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ด แล้วก็ล็อกนะครับ ทีมป้องกันของเรา ร้อยยี่สิบแปดครับผมประมาณนี้หน้าบีหน้าบี ต้านเปล่า ต้านร้อยแปดครับ ต้าน skill ร้อยแปด ลูเดียส ต้าน skill ร้อยสี่สิบเอ็ดเลยอันนี้ต้านร้อยก็พอแล้วเยอะเยอะจัด ต่อไปครับอนูบีสเป็นไง ร้อยงานต้านร้อยนะฮะ ตัวนี้ล่ะพานจระเข้ครับไก่ทอง ต้านร้อยอยู่นะ แต่ตัวบินนี่ เราก็มีต้านกันนะแต่ต้านอาจจะไม่เยอะต้านห้าสิบ แต่เน้น หลบ skill หลบ skill นะครับหลบ skill ร้อยแล้วล่ะ หลบหลีกบ้างหลบหลีกไหนวะ อ่านี่ครับหลบหลีกก็หลบร้อยเหมือนกันอ่า เกินร้อยละ สุดๆเลยหลบหลีกหลบ skill นะครับ มามาสอยพี่ <laughs> มีเกียร์ช่องหน้านี่แหละที่จะเป็นเกียร์วิ่งให้นะครับให้กบคนนี้นะครับผม นะดูเกียร์กบกันคร่าวๆแล้วกัน คิดถึงตัวบินนะครับก็หยิบตัวบินลงมาเล่นนะครับผม option นี้จะเลือกเป็นหลบหลีกเพราะว่าเกียร์เดิมเขามีหลบ skill นะ ประมาณนี้ ตาเราไปลุยบ้างอ่า ตานี้เราจะไปลุยบ้างนะครับผม คนไทยเราจะไม่ตีนะครับข้ามไป โอ้ยมืดโอ้ยเขาแม็กเยอะว่ะ ล่างทองล่างทองเยอะจริง อ่ะเดี๋ยวผมบวกกับทีมนี้หน่อยละกันนะครับผม ไป ลุยครับ ขอให้วินนะขอให้วิน อ่า เข้าเกมมาแล้วครับผม สู้เขาเราวัยรุ่น สู้เขาเราวัยรุ่น ลูกไฟลงมาเลยครับ เขาพายุพัดเรากลับมาแล้วฮะ เดี๋ยวกด โล่ก่อน งานเข้านะครับผม โอ้ damage ของแรงครับ งามไส้นะครับผม จังหวะนี้แพ้ เจอทีมสายหนืดนี่ว่า แพ้เพราะเขาหนืดหรือเปล่าไม่รู้นะ ดอกแรกเราแพ้บ้างแล้ว ทีมนี้ทีมนี้ ไปลุยกันครับ ทีมนี้น่าจะชนะนะ ไม่มีหนืด บางทีผมจะชอบแพ้พวกสายหนืดนะครับ เกียร์เราแบบว่ายังแบบ reload ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ อ่า ทีมนี้ขอให้ win ขอให้ win คูณสองไปเลยละกันนะครับ ไฟลง รอบนี้เราชนะครับรอบนี้เราชนะ ไปป้อมลูกโอเค กำลังจะโดนพายุพัดกลับแต่ป้อมเขาดับไปก่อนนะฮะ ไป และรอบสุดท้ายนะครับขนนกผมจะหมดแล้วขนลุงผมจะหมดแล้ว เจอทีมนี้ตัวบินสองตัวครับ อย่างสุดอ่ะเดี๋ยวลองหน่อยนะฮะไปต่อยตัวบินกัน ไปครับ หลังรีแรงลงมานะครับ จะตึงๆนิดนึงนะฮะ จับแข็งไป คูณสองไป ลูกไฟลงไป ยังไง ตัวบิน บินมาเป็นฝูงเลยนะตัวบิน เอาเรื่องอยู่ครับตีป้อมชนะแล้วเนี่ย โอเคเรียบร้อย เล่นไปสามรอบนะครับ เป็นไงดูประวัตินะครับ แพ้ไปหนึ่ง ชนะสอง ทีมที่เราแพ้เราแพ้เกียร์แบบนี้ครับ โอ้ มีเกียร์แปดดาวด้วยครับ สุดจัด ทีมนี้ก็จะเน้นต้าน skill เหมือนเราแหละ ต้าน skill นะฮะต้านลงต้านร้อยเนี่ยน่ากลัวบอกเลยนะครับยุคนี้ต้องต้าน skill หนึ่งร้อย ทีมนี้เราชนะนะอ่ะ ทีมนี้เราชนะมา โอเค และทีมถัดสุดทีมถัดไปครับทีมสุดท้าย ทีมนี้เราชนะมาครับ จบเกม เน้นต้านเหมือนเราเลยนะฮะ มีไห เล่าลงเตรียม เล่าลงเตรียมนี่ก็ดีนะ มีต้าน skill นะครับผม ต้าน skill ลดแร่ไหนี้แบบสวยว่ะ ลดไปสามสิบเลยนะครับ ลดแร่ลดแร่ เล่าลงเตรียมอันนี้ โอเคประมาณนี้ครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเกียร์ต้าน skill เกียร์ต้าน skill ดีแล้วก็ตัวกันบินนะครับ ผมไม่ใส่ผมใส่ลูเดียส เฟี้ยวอยู่ เฟี้ยวเฟี้ยวพอได้พอได้นะฮะสะท้อน damage ออกไป โอเคนะฮะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย